ทีนี้คุณผู้ชมคะจะพามาดูความเห็นของนักวิชาการกันบ้างนะคะพูดถึงนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยค่ะโดยทางด้านนักวิชาการบอกว่า พอออกนโยบายนี้เอาจริงการที่นายกท่านแถลงข่าวนะคะจาก fake news ว่านโยบายนี้มันจะไปต่อได้จริงหรือเปล่ายืนยันว่าไปได้จริงไหมมันจะเป็น fake law ไปด้วยนะคะเพราะอะไรมาดูเหตุผลกันค่ะโดยนักวิชาการท่านนี้นะคะคือดร.ปรีชาสุวรรณทัศน์ท่านบอกว่า นโยบายนี้อาจจะเป็นระเบิดเวลาของรัฐบาลก็ได้ค่ะเพราะว่าต้องกู้เงินตามมาตรา 53 กฎหมายวินัยการเงินการคลังโดยภายหลังนายกเศรษฐา ทวีสินนะคะแถลงข่าวโครงการแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมมั่นใจว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากโดยเคาะเงื่อนไขแจกเงินแก่ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมก็คืออายุ 16 ปีขึ้นไปรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือนหรือมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทขยายการใช้เงินครอบคลุมระดับอำเภอแทนเริ่มโครงการพฤษภาคมปีหน้าไปสิ้นสุดเมษายนปี 70 ภายใต้กรอบงบประมาณนะคะ 500,000 ล้านบาทค่ะโดยศาสตราจารย์พิเศษดร.ปรีชาสุวรรณทัศน์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญกฎหมายการเงินการคลังท่านแจกแจงถึงความเป็นไปได้ต่อโครงการดังกล่าวให้เนชั่นฟังว่าการแจกเงินดิจิทัลโดยการกู้เงินตามมาตรา 53 กฎหมายวินัยการเงินการคลังนะคะไม่อยู่ในข่ายจำเป็นเร่งด่วนและวิกฤตของประเทศทั้งนี้ตนได้เคยทักท้วงการแจกเงินดิจิทัลเป็นการจ่ายเงินแผ่นดินที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 140 บัญญัติไว้ว่าการจ่ายเงินแผ่นดินจะกระทำได้เฉพาะที่ได้อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณหรือกฎหมายเกี่ยวด้วยการโอนงบประมาณกฎหมายว่าด้วยการเงินคงคลังหรือกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ ซึ่งในที่สุดนะคะคณะรัฐมนตรีที่มีนายกเศรษฐาก็ได้สร้าง fake news เพื่อใช้ fake law หรือว่ากฎหมายปลอมขึ้นมาใหม่โดยอาจารย์อธิบายว่าโดยใช้การกู้เงินตามมาตรา 53 นี่แหละของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังพุทธศักราช 2561 ที่บัญญัติไว้ในตอนท้ายของมาตรา 140 ที่อนุญาตให้จ่ายเงินแผ่นดินได้ตามกฎหมายวินัยการเงินการคลังมาตรา 53 บัญญัติเงื่อนไขไว้วรรคหนึ่งดังนี้ การกู้เงินของรัฐบาลนอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ในกฎหมายบริหารหนี้สาธารณะให้กระทรวงการคลังกระทำได้โดยอาศัยกฎหมายที่ตราขึ้นเป็นการเฉพาะและเฉพาะกรณีจำเป็นที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศโดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันฉะนั้นการแจกเงินดิจิทัลนะคะไม่อยู่ในข่ายหลักเกณฑ์ตามมาตรานี้คือต้องจำเป็นเร่งด่วน รัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการคลัง มักจะอ้างอยู่เสมอว่าการจ่ายเงินกรณีนั้นกรณีนี้มีความจำเป็นเร่งด่วน แต่ไม่เคยอธิบายถึงหลักเกณฑ์จะเป็นเร่งด่วนไว้เลย เพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาที่จะอ้างคำนี้ ผู้เขียนขอนำหลักเกณฑ์การจ่ายเงินและก่อหนี้ผูกพันของสหรัฐที่อยู่ในข่ายจำเป็นเร่งด่วนมา เพื่อเป็นกรณีศึกษาดังนี้ กรณีเหตุด่วนอย่างไม่มีทางเลี่ยง อย่างเช่น กรณีเหตุการณ์กระทันหัน กรณีเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการทันที กรณีเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว ต้องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศนะคะ หมายถึงสถานการณ์ที่ประเทศตกอยู่ในอันตรายล่อแหลม เช่น ในภาวะสงคราม การเกิดโรคระบาดอย่างร้ายแรง กรณีแจกเงินดิจิทัลเป็นเพียงวิกฤตของรัฐบาลเศรษฐาที่สร้าง fake news ขึ้นมา และในที่สุดก็ไม่อาจหาเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องนี้ได้เท่านั้น ไม่ใช่เกิดจากวิกฤตของประเทศแต่อย่างไรเลย ช่วงท้ายอาจารย์ปรีชาบอกว่า การใช้มาตรา 53 ของกฎหมายวินัยการเงินการคลัง เป็นการกู้เงินที่ไม่มีเพดานจำกัด เป็นเงินนอกงบประมาณที่ไม่ต้องส่งเงินเข้าคงคลัง เป็นข้อยกเว้นนอกเหนือกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะที่กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ และมีเพดานการกู้ไว้อย่างชัดเจน การจะใช้มาตรา 53 ที่นำมาบัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างผิดที่ผิดทาง และก็มีบทบัญญัติที่เป็นการทำลายวินัยการเงินการคลังเสียเอง อันขัดกับชื่อว่าเป็นกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ แม้จะใช้เสียงข้างมากในสภาผ่านไปได้ แต่อาจถูกศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้ตกเป็นโมฆะได้ และรัฐบาลเศรษฐาจะต้องออกเพราะเหตุนี้นะคะ